เจอแล้วครับ นี่ครับ หัวน้ำเบลเลอร์เลย <laughs> อยู่ว่าต้น เอ๊ะที่บ้านผมเขาเรียกต้นก้างปลานะครับ แต่ที่นู่นแถวนู้นเขาจะเรียกอะไรกันไม่รู้นะ แต่ที่บ้านเรียกก้างปลา เดินมา เมื่อกี้ตีรังใหญ่ไม่ได้ทำคลิปครับ หล่น หลังขาดหัวน้ำสุดยอดเลยครับ อ่ะเดี๋ยวขอตีก่อนครับ ตั้งกล้องแป๊บนึง อ่ะเสร็จแล้วครับ เห็นมิ้มเป่าไม่รู้นะ ดูมันทึบๆมันทึบมาก วันนี้มาสองคน เจ้าตัวเล็กไปจับปลาซะแล้วไม่มาด้วย ชอบปลามากกว่ามิม อ่ะขอลุยครับ หลังไม่ค่อยโต แต่สวยครับผมหัวน้ำใหญ่ นี่ตรงนี้เริ่มน้ำดีแล้ว น้ำออกปีกเลย
อืม
โอ้สุดยอด
ขาวเนี่ย เจาะเอาะ นางช่องบอบบางบ่ โอ้โห หัวน้ำติดตาสวยมาก
แม่ ตาขาวเวอร์เลย น้ำใหญ่
ใหญ่ปิดตาด้วยสวย เห็นแล้ว
เป็นต้นละกำอยู่ก็กิ่งละกำด้วยนี่
หนามทั้งนั้นน่ะ โอ้โหสวยมากเลย งามโพด
แค่หล่น
มีดร้อน โอ้โห ดีกัด น้ำแตก โอ้หนักเลยนะ ห่อน้ำออกปีก
ป่อง
ออกปีก
น้ำป่อง สวย ตัวอ่อนตรงกลาง
โอ้โห
เดี๋ยวไอ้ตัวเล็กเห็นเถอะ
ขออีกแม่ พ่อขอ
นี่ครับ ครับ สวยครับ ดูน้ำครับ สุดยอด เล็ก ปานกลาง แต่หัวน้ำสุดยอด ช่วงนี้หัวน้ำดีมาก เนี่ยผมก็เดินล่องอย่างเงี้ยครับล่องคลองแต่ผม ดูนะครับ ดู เท้ากันกลัวเจอ แต่ช่วงนี้มันบ่ายแล้ว คงจะกลับเข้ารูแล้วล่ะ เนาะ ก็ดูกันข้าจะลงนะครับ ผมขอจบคลิปแค่นี้เนาะ สวัสดีครับผม